นี่คือหนึ่งในทำเลที่ราคาเนี่ยเติบโตไวที่สุดในประเทศไทยนะครับกรุงเทพทางตะวันตกฝั่งนครปฐมเนี่ยมีอะไรดีวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์นะครับในการซื้อบ้านการอยู่อาศัยให้ฟังกันถ้าใครจะซื้อบ้านในช่วงนี้เนี่ยต้องห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะคุณอยู่ในช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปที่ชวนคุยนะครับเรื่องของตัวทำเลนะฮะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในแถบนครปฐมนะครับและถ้าจะซื้อบ้านในช่วงนี้เนี่ยราคาประมาณไม่เกินสิบล้านเนี่ยจะได้อะไรแบบไหนแล้วที่การเลือกต้องเลือกยังไงบ้างหนึ่งในทำเลที่ชวนคุยกันวันนี้นะครับนั่นก็คือทางกรุงเทพฝั่งตะวันตกนะฝั่งของนครปฐมนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวฮือฮานะครับว่าฝั่งฝั่งนี้นี่นะฮะราคาที่ดินเนี่ยเติบโตค่อนข้างไวมากครับอันเนื่องมาจากมี demand บ้านเนี่ยนะบูมค่อนข้างสูงเลยทำให้ทำเลแถวนครปฐมนี่นะครับฝั่งตะวันตกเนี่ยนะพลิกแซงฝั่งบางพลีบางบ่อด้วยซ้ำนะครับก็เรียกว่าอยู่คนละฝั่งของกรุงเทพมหานครเลยแล้วก็เติบโตเด่นไม่แพ้กันแต่ดูเหมือนหลังๆในฝั่งตะวันตกจะดูมาแรงกว่านั่นเองครับหากพูดถึงกรุงเทพมหานครของเรานี่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าการเติบโตของประชากรการเติบโตของแหล่งงานหรือโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันโตอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับมีประชากรจากต่างจังหวัดเนี่ยไหลเข้ามานะตั้งรกรากนะครับมาหาซื้อบ้านนะไปไปมากรุงเทพมหานครมันก็เริ่มขยายกินเข้าไปในจังหวัดรอบข้างแล้วนะครับเช่นนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการรวมถึงนะครับโครงสร้างพื้นฐานด้านรถไฟฟ้านะที่เข้าต่อตัวเมืองเนี่ยฮะในแก่ทั้งสายสีน้ำเงินสายสีเขียวสายสีเหลืองสายสีม่วงอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ครอบคลุมไปยังจังหวัดใกล้เคียงที่ไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครไปเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนว่าข้างในตัวเมืองเนี่ยนะครับราคาเนี่ยโหแพงกระฉุดนะฮะถ้าอยากได้บ้านอยากได้ที่ดินหรือมีพื้นที่มากหน่อยนะครับรวมถึงราคาเนี่ยจับต้องได้มากขึ้นเนี่ยนะก็สามารถที่จะกระเถิบออกมาในรอบนอกได้ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับซึ่งแน่นอนว่าฝั่งตะวันตกนะครับหรือฝั่งนครปฐมเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นในช่วงหลังๆเช่นเดียวกันนะครับอันดับแรกนะฮะเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานครับตัวมอเตอร์เวย์นะครับนครปฐมไปยังกาญจนบุรีนี่นะก็เรียกว่าเป็นเส้นที่เชื่อมนะครับตรงบางใหญ่นะครับนนทบุรีนะแล้วก็ออกมาทางนครปฐมนะแล้วก็ยิงยาวไปถึงกาญจนบุรีเลยนะครับดังนั้นนะครับหากดูจากแผนที่จะเห็นภาพว่าจะมีส่วนเส้นใหญ่ๆนะเข้าทางนครปฐมเนี่ยหลายเส้นนะครับเช่นถนนเพชรเกษมนะตรงด้านล่างนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นตัวถนนเส้นบรมนะครับและข้างบนนี่คือตัวมอเตอร์เวย์ที่จะตัดใหม่จากทางบางใหญ่ตรงนี้นี่นะครับตรงไปยังนครปฐมนั่นเองครับและนอกจากตัวมอเตอร์เวย์ที่ไปทางฝั่งตะวันตกนะครับฝั่งกาญจนบุรีแล้วเนี่ยนะในฝั่งของภาคใต้เองก็มีเช่นเดียวกันครับมอเตอร์เวย์นครปฐมนะครับไปปากท่อไปชะอำก็ทำให้การขนส่งในฝั่งนครปฐมเนี่ยดูดีมากๆเลยครับและนี่เนี่ยยังไม่นับตัวรถไฟทางคู่นะครับที่ไปทางนครปฐมไปถึงทางหัวหินได้เลยครับฟังถึงจุดนี้เนี่ยคงไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมนครปฐมเนี่ยถึงราคาที่ดินเติบโตไวในช่วงที่ผ่านมาเหลือเกินนะเนื่องด้วยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมาแรงมากๆและมากไปกว่านั้นนะครับที่นี่เนี่ยมีเซ็นทรัลถึงสองสาขานะครับแล้วก็เพิ่งเปิดล่าสุดเนี่ยเซ็นทรัลนครปฐมครับก็เรียกว่าเป็น flagship เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของนครปฐมเลยครับซึ่งตรงนี้ลงทุนไปกว่า แป ดพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับก็แปลว่าทำเลแถบฝั่งนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวทั้งกำลังซื้อ traffic การเดินทางรวมถึงโอกาสในการค้าขายครับซึ่งหากมองในภาพรวมนะครับคนแถบนครปฐมเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะฮะเพราะโซนนี้เนี่ยมีโรงงานอุตสาหกรรมมากมายมีแหล่งงานเพียบนะแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมนะครับของพวกโลจิสติกโกดังและการขนส่งเนี่ยในภูมิภาคฝั่งนี้อีกด้วยครับพอจะขึ้นตอนตกก็ได้ลงใต้ก็ได้เข้ากรุงเทพเนี่ยก็ง่ายอีกด้วยครับที่สำคัญเนี่ยราคายังไม่แรงไม่พอนะครับจะมีโอกาสเติบโตได้อีกด้วยครับดังนั้นคลิปนี้จึงมาชวนคุยนะครับบ้านในฝั่งกรุงเทพตะวันออกเนี่ยนะครับเกี่ยวกับทางนครปฐมฝั่งตรงนี้เนี่ยมีโอกาสการซื้อมากแค่ไหนและโครงการบ้านที่เรามาดูวันนี้นะครับนั่นคือโครงการภัสสรปิ่นเกล้าเพชรเกษมนะจากทางพฤกษาที่เป็นสปอนเซอร์ในคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับซึ่งทำเลที่ตั้งเลยนะครับอยู่ถนนเส้นใหญ่นะนั่นคือพุทธมณฑลสายสี่ครับหลายคนเคยได้ยินว่าพุทธมณฑลเนี่ยมีหลายเส้นเลยนะครับเช่นสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่ซึ่งกินพื้นที่ตั้งแต่กรุงเทพมหานครจนลามไปถึงนครปฐมเลยครับโดยถนนเส้นนี้ถือว่าเป็นถนนเส้นใหญ่นะครับมีแปดช่องจราจรเข้าด้วยกันนั้นการขับรถการกลับรถการยูเทิร์นเรียกว่าคล่องตัวมากๆครับเป็นเส้นที่เชื่อมระหว่างนะครับถนนบรมราชชนนีเนี่ยข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นถนนเพชรเกษมนั่นเองนะซึ่งเป็นถนนเส้นหลักนะครับในการที่จะเข้าสู่ตัวเมืองกรุงเทพมหานครครับเพชรเกษมเนี่ยก็วิ่งเข้าตรงบางแคนะฮะแล้วก็ต่อตรงไปยังตลาดพลูเข้าสาทรเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายเลยส่วนตรงข้างบนตรงนี้นี่นะครับส่วนเส้นบรมเนี่ยก็เข้าทางฝั่งของตลิ่งชันแล้วก็ไปทางปิ่นเกล้านะครับและสามารถนะครับต่อตรงทางด่วนเนี่ยนะไปได้ทุกที่ในกรุงเทพเลยครับด้วยถนนที่เป็นถนนเส้นหลักนี่นะครับจึงมีความกว้างความใหญ่การคล่องตัวของการเดินรถเนี่ยมันทำได้ดีนะออกจากโครงการหมู่บ้านนี่นะครับก็ไปเข้าบรมไปปิ่นเกล้าหรือว่าขึ้นทางด่วนนะครับหรือว่าลงข้างล่างไปเพชรเกษมเข้าสาทรก็ง่ายและด้วยความที่ตัวเมืองกรุงเทพเนี่ยนะครับมันขยายออกมาในฝั่งนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะก็ทำให้มีความสะดวกสบายเข้ามาด้วยครับอย่างเช่นเลยนะครับหนึ่งเลยก็คือตัวของรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับซึ่งจะห่างจากโครงการเนี่ยเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้น เอ็ม อาร์ ที เส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็วิ่งเข้าเมืองแล้วก็จุดสำคัญของกรุงเทพได้ครบเลยนะครับสถานีที่ใกล้ที่สุดก็คือสถานีพุทธมณฑลนะฮะห่างไปกว่า สองจุดสาม กิโลเมตรครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับสถานีพุทธมณฑลเนี่ยยังเป็นสถานีในอนาคตอยู่นะครับนั่นก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะราคาเติบโตปรับตัวไปมากกว่านี้อีกถ้าหากสถานีนี้เนี่ยก่อสร้างแล้วเปิดใช้บริการเสร็จสิ้นครับถ้าหากดูราคาบ้านประมาณ ห้าถึงแปด ล้านนะครับในเส้นสายสี่ตรงนี้ก็ถือว่ายังจับต้องได้แต่ถ้ารถไฟฟ้ามาแล้วเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าราคานี้เนี่ยจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับ
และห้างที่ใกล้บริเวณนี้นะครับเดินทางประมาณสิบนาทีเนี่ยก็ได้แก่ทางเดอะมอลล์บางแคครับและอีกที่หนึ่งเนี่ยก็คือทางเซ็นทรัลศาลายานั่นเองนะครับก็สิบกว่านาทีเช่นเดียวกันครับซึ่งตัวโรงเรียนใกล้เคียงนี้นะครับก็ได้แก่อนุบาลเดลล่าตรงเพชรเกษมนะครับห่างกันเพียงแค่หกกิโลเมตรเท่านั้นเดินทางเนี่ยไม่ถึงสิบนาทีครับนอกจากนั้นยังมีมหาลัยมหิดลที่อยู่ใกล้ด้วยนะครับเพียงแค่แปดกิโลเมตรนะซึ่งที่นี่เนี่ยใหญ่มากๆนะครับโดดเด่นเรื่องของการแพทย์และก็เรื่องของศิลปะครับซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลนี่นะครับค่อนข้างใหญ่มากเลยนะมีนักเรียนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับแล้วก็ทำบุคลากรอีกประมาณ แสี่พัน คนครับดังนั้นทำให้โครงการภัสสรปิ่นเกล้าเพชรเกษมเนี่ยครับเดินทางไปไหนเนี่ยค่อนข้างสะดวกเข้าเมืองก็ง่ายและในอนาคตอันใกล้นะครับถนนเส้นพระเทพตัดใหม่นี้นะก็จะเข้ามาเชื่อมตรงพุทธมณฑลสายสี่ด้วยนะครับต้องบอกว่าถนนเส้นนี้นี่นะครับของกินเพียบครับแล้วก็เข้าเมืองสะดวกนะตรงไปเนี่ยถึงศิริราชแป๊บเดียวฮะน่าทำให้ทางถนนพุทธมณฑลสายสี่เส้นนี้นะครับตัดไปสามถนนสำคัญด้วยกันนะเส้นบรมข้างบนนะครับถนนพระเทพตรงกลางนะข้างล่างนี่คือเพชรเกษมครับนอกจากห้างใหญ่ๆนะครับแถวนี้ยังมีตัว community mall นะอาหารการกินนะครับแบรนด์กาแฟร้านอาหารชื่อดังในโซนนี้เนี่ยเพียบนะฟู้ดแลนด์เองก็มีครับซุกี้ตี๋น้อยเองก็อยู่แถบนี้ด้วยนะครับก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากๆการกินยังไม่ขาดเลยในมุมมองของผมเนี่ยนะครับถึงแม้จะอยู่ชานเมืองนะแต่ว่าเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยไม่ได้แพ้ตัวในเมืองเลยนะครับบิ๊กซงบิ๊กซีช้อปปิ้งอะไรก็มีครบโดยเฉพาะเส้นเพชรเกษมข้างล่างเนี่ยก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากๆเลยพูดในฝั่งของภาพรวมทำเลเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับต่อไปเนี่ยมาดูของตัวโครงการกันบ้างดีกว่านะครับภัสสรทางปิ่นเกล้าเพชรเกษมนี่นะตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสี่นะครับซึ่งเป็นถนนเส้นใหญ่เรียกว่าใหญ่เลยอ่ะแปดเลนนะครับแล้วคนมีถามว่าเอาถนนเส้นใหญ่กับถนนเส้นเล็กเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรเข้าทรงเข้าซอยไปนิดหน่อยดีกว่าไหมราคาอาจจะจับต้องได้มากกว่าหรือเปล่านะครับเพราะถนนเส้นใหญ่เนี่ยแหมราคาก็ต้องแรงไปตามนั้นเพราะการเดินทางสะดวกกว่า exposure การมองเห็นความ โอ อาร์ เวลาแขกไปใครมาก็บอกเพื่อนบอกทางก็ง่ายซึ่งจริงครับถนนเส้นใหญ่เนี่ยโดยเฉลี่ยทั่วไปราคาที่ดินจะแพงกว่าอยู่แล้วกับถนนเส้นเล็กนะครับแต่แลกกับข้อดีที่มากมายเช่นกันนะครับหนึ่งหนึ่งคือเดินทางสะดวกกว่าอันนี้แน่นอนนะครับสองคือที่บอกไปครับเพื่อนมาหาใครมาหาความโดดเด่น โอ อาร์ เนี่ยมันก็จุดสังเกตมันก็ง่ายและที่สำคัญนะถนนเส้นใหญ่ตรงนี้เนี่ย traffic มันดีมากๆนะครับจึงเป็นแหล่งที่ร้านค้าห้างร้าน community mall ร้านอาหารธุรกิจเนี่ยจะชอบมาเปิดกิจการตรงถนนเส้นนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าถนนเส้นนี้จะมีความคึกคักเป็นจุดสนใจเป็นจุดแลนด์มาร์คที่อุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องทำให้เส้นนี้เนี่ยราคายังคงเติบโตต่อไปได้ครับดังนั้นภาพรวมนะครับถนนเส้นใหญ่จะมีราคาที่สูงกว่าก็จริงนะแต่การเติบโตของราคาจะสูงกว่าด้วยนะครับรวมถึงสภาพแวดล้อมโดยรวมโดยรอบเนี่ยยังคงสดใสไม่โทรมยังมีความคึกคักอย่างต่อเนื่องก็เรียกว่าสิ่งที่จะ maintain นะครับแล้วก็จะดีไปมากกว่านี้เรื่อยๆครับซึ่งตัวแบรนด์ภัสสรเนี่ยก็เป็นแบรนด์บ้านเดี่ยวนะฮะของทางพฤกษานะครับจะเป็นไซส์ขนาดราคาต้นๆนะครับประมาณห้าล้านกว่าๆครับโดยปกติแล้วนะครับบ้านในเครือของพฤกษาเนี่ยหลายคนก็จะมีภาพจำว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับซึ่งพฤกษาเนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทมหาชนนะครับที่คุมต้นทุนได้อันดับ top มีโรงงานผลิตตัว Precast มี Economy of Scale นะครับรวมถึงมีการ service เชื่อมต่อพวก Wellness อย่างเครือวิมุตอีกด้วยซึ่ง type บ้านที่ให้ดูวันนี้เนี่ยคือ type บ้านตัว Atlas นะครับที่เป็นตัวดีไซน์รูปแบบใหม่นะพื้นใช้สอยเนี่ยสูงถึง สองร้อยสิบ ตารางเมตรนะครับสี่ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ แล้วก็มีที่จอดรถ สาม คันครับ โดยขนาดที่ดินอยู่ที่มัน เจ็ดสิบสาม ตารางวานะครับ แล้วก็พื้นที่ สองร้อยสิบ นะ ถ้าเป็น type นี้ทรงนี้เนี่ยราคาเนี่ยก็จะไม่ถึง แปด ล้านบาทครับจะเห็นว่าแบบดีไซน์ใหม่ตรงนี้นี่นะครับจะมีพื้นที่จอดรถเนี่ยเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น จาก สอง คันเนี่ยจะเป็น สาม คันนะครับ ซึ่งผมมองว่าเองก็เหมาะกับในโซนโซนนี้นะนครปฐมเนี่ยด้วยความที่อยู่ชานเมืองเนี่ยก็จะมีความจำเป็นในการใช้รถใช้สอยถนนพวกนี้เนี่ยมากขึ้นด้วย การที่จอดรถสูงขึ้นถึง สาม คันเนี่ยเรียกว่าโอ้โหมีประโยชน์มากๆเลยครับและ sizing สี่ห้องนอนสองร้อยกว่าตารางเมตรเนี่ยก็เรียกว่าเหมาะสำหรับครอบครัวด้วยนะครับจะมีลูก สอง คน สาม คนเนี่ยก็เรียกว่าอยู่เลย หากพูดในฝั่งของตัว budget นะครับถ้าตีเป็นตัว รายได้ในการในการที่จะกู้เนี่ยรายได้โดยในครอบครัวเนี่ยมากกว่า ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วครับสุดท้ายเนี่ยมาสรุปโครงการบ้านภัสสรปิ่นเกล้าเพชรเกษมกันดีกว่านะครับว่าโครงการนี้เหมาะกับใครนะโครงการนี้อยู่ทางกรุงเทพฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็ค่อนข้างใกล้เดินทางไปนครปฐมค่อนข้างสะดวกนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนในฝั่งนครปฐมเนี่ยที่แบบมีธุรกิจส่วนตัวนะครับโกดังโรงงานแล้วต้องการบ้านที่อยู่ใกล้กรุงเทพหน่อยมีความอุดมสมบูรณ์มีใกล้แหล่งช้อปปิ้งใกล้แหล่งไลฟ์สไตล์ใกล้โรงเรียนลูกใกล้มหาลัยโครงการนี้ถือว่าค่อนข้างเหมาะนะครับเพราะว่าอยู่ถนนเส้นใหญ่เดินทางค่อนข้างง่ายราคาเนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างดีเนื่องจากหลายคนก็ทราบอยู่แล้วว่าในอนาคตตัวเมืองเนี่ยก็จะมีการขยับขยายมาอยู่ดีนะครับและถนนเส้นที่เป็นถนนเส้นหลักเส้นใหญ่เนี่ยจะมีการเติบโตของตัวสาธารณูปโภคการเชื่อมโยงรวมถึงแหล่ง community แหล่งธุรกิจเนี่ยก่อนถนนเส้นอื่นๆนั่นเองครับจากนั้นบ้านเราเนี่ยก็จะมีความคึกคักมากขึ้นนะครับรวมถึงการสนใจความต้องการเนี่ยก็จะมีมากขึ้นเช่นเดียวกันครับหรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานในกรุงเทพมหานครอยู่แล้วนะครับแต่ต้องการบ้านชานเมืองที่มีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างมากขึ้นในการที่จะขยับขยายครอบครัวมีความต้องการใช้รถค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่สามคันเอาจริงถ้าเป็นฝั่งของผู้ประกอบการธุรกิจเนี่ยนะอาจจะมีรถหลายคันไงฮะรถหลักบ้างรถรองรถครอบครัวบ้างฟังก์ชันสามที่จอดรถเนี่ยก็ถือว่าเหมาะกับโครงการนี้เลยครับสรุปภาพรวมจุดเด่นของโครงการนี้นะครับถนนเส้นใหญ่นะเดินทางสะดวกนะครับโอกาสการเติบโตค่อนข้างสูงใกล้แหล่งชุมชนใกล้แหล่งช้อปปิ้งใกล้โรงเรียนแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยค่อนข้างเต็มอิ่มนะครับแล้วก็สามที่จอดรถก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาในการซื้อบ้านของทุกคนนะครับวันนี้ขอบคุณทางพฤกษาที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปนี้ด้วยถ้าให้สนใจนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษดีลพิเศษด้วยนะฮะติดต่อไปทางพฤกษาได้เลยครับวันนี้ขอบคุณที่คนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับขอบคุณทุกคนสุดท้ายที่นั้นกว่าก็รวยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ